สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็มีสมาชิกนะครับผมมา2คันนะครับผม วันนี้เราก็ออกเดินทางจากราชบุรีนะครับผมเพื่อที่จะตั้งใจว่าจะเข้าไปที่หมู่บ้านพุรกรรมกันนะครับผมเพราะว่าสายลุยอย่างเราต้องเข้าไปท่องเที่ยวเส้นทางภายในป่านะครับผม อันนี้มีโชว์พุงเล็กน้อยนะครับผมสำหรับคุณนายไรเดอร์นะครับผม เส้นทางวันนี้ก็ค่อนข้างจะอากาศค่อนข้างจะดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะฮะเหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะ เราใช้เส้นทางจากจังหวัดราชบุรีนะผ่านอำเภอจอมบึงนะครับผม โดยตรงนี้เนี่ยเราเจอน้องนนท์ด้วยนะน้องนนท์นี่เป็น เหมือนแฟนคลับนะของคุณนายไรเดอร์นะฮะติดตามมาด้วยอีกหนึ่งคนนะฮะตอนนี้เรามากันทั้งหมด4คันนะครับผม ท้องฟ้านะก็เริ่มโปรยปลายฮะสายฝนลงมาบ้างนะครับผม เส้นทางบรรยากาศสองข้างสุดยอดมากๆนะครับผมวันนี้อยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยตาของท่านเองเลยนะครับ ตอนนี้เต็มไปด้วยนะครับผมฝนตกอย่างเต็มที่นะครับพวกเราก็ไม่หวั่นนะครับผมสายลุยอย่างเราต้องลุยให้ถึงที่สุดนะครับผม เส้นทางสวยๆนี้ฝากให้เพื่อนๆเลยครับ จากตัวเมืองราชบุรีจนถึงบริเวณประมาณนี้นี่ก็มีประมาณ60โลได้เลยนะฮะ และฝนก็โปรยปลายตลอดเส้นทางนะฮะ แต่ด้วยความงามธรรมชาตินะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าขี่แบบเพลินๆนะฮะ ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติแบบนี้นะฮะ
เดินทางก็ต่อครับเติมพลังเรียบร้อย
เดี๋ยวไปถึงนู่นจะใส่สองกล้องเลย อันนี้มันเป็นกล้องใบ
ไม่มีเสียง
โอ้สู้ยี่ไม่ได้เลย ไม่ใช่ มันไม่มีไมค์ไง
ไม่มีติดมุมอื่นเหรอ
ต่อไปเดสก์ท็อปเลย
อ่ะไป ฝากไว้แล้วกันเด้อพอที่ตรงนี้ปะ โอเค Welcome to the jungle
ขณะที่เรากำลังชื่นชมความงามของเส้นทางนะฮะ และบรรยากาศสุดยอดสองข้างทางนะครับผมบนรถ เราก็พบกับสิ่งที่เราไม่คาด
ได้ครับ
ขับเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวเขาไม่เข้าแล้วเหรอ
เขาไม่ให้เข้าครับ
จริงดิรอ ใครแค่หมู่บ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับเขาไม่ให้เข้ามันเป็นเขตรักษาพันธุ์นะมันเป็นกฎของ เขตรักษาพันธุ์เขาไม่ให้เข้า
รอ
เขาไม่ให้เข้ามานานแล้ว
เขาเพิ่งมาปิดหรือว่าไง
เขาปิดแล้วครับ ของ
อ๋อ
ของแจกก็ไม่มีเขาไม่ให้มาแจกครับแจกของนะเขาไม่ให้มาแจกผมรอรถมาแจกของเนี่ยผมไม่ให้ไปไง
อ๋อ
อ๋อมันเป็นอะไร
เขาหัวหน้าเขาไม่ให้เข้า
น้าไม่เข้า
ใช่
แล้วมันเป็นประเทศทางประเทศเราไหมคือ
ถ้าทำถ้าอยากจะมาเที่ยวต้องไปทำหนังสือที่บงกระทุงครับ ที่สำนักงานเขต
อ๋อ
ไม่ใช่วันอื่นนะไม่ใช่วันนี้ถ้าวันอื่นเสาร์วันต่อไปอ่ะ ขอให้ไปทำหนังสือ
อ๋อแสดงว่าเพิ่งปิดเหมือนกันใช่ไหมตรงเนี้ยปกติว่าผมก็เคยเข้าไปเที่ยว
เขา ไม่ใช่ ไม่ใช่เพิ่งปิดแต่การจริงเนี่ยมันปิดตั้งนานแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ยังไม่เคยงวดเท่าไหร่เมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อปล่อยเข้าไปได้แต่เดี๋ยวนี้คือเขาก็จะไม่ให้เข้าแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไป
เออไปไม่เป็นไรพี่โอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าเอาไงกันดีเนาะขอบคุณมากครับพี่ไม่เป็นไรครับนะครับผม มีปัญหาพี่ก็มีปัญหาด้วย
ลาแล้ว
ครับผมเข้าใจอยู่ ไปมากครับ ไปโอ้โหเลย
ก็ผมก็ตั้งใจจะพาน้องนายขึ้นไปเที่ยวบ้านธุรกรรมนะฮะตอนนี้ก็บอกไปเลยว่าเจ้าหน้าที่เขาปิดไม่ให้เข้าแล้วนะฮะทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งรถทั้งรถทุกอย่างไม่ให้เข้าเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามากลับรถ
เฟลอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามากลับรถปุ๊บแล้วก็พุ่งไปเลย
ติ่งกระดิ่งแมว
แต่เฉพาะอันเนี้ยเข้าไปลงภูเขาแต่ข้างในอะแบบ
ก็ไปนี่เดี๋ยวห้วยคอกหมูก็ได้
สุดๆเลยอะ
เนี่ยไปห้วยคอกหมูก็ได้เนี่ย
ห้วยข้าวหมูไหมอะ เอาโป่งแห้งอ่ะให้เลือกกันว่าจะเอาเป็นโป่งแห้งหรือห้วยคอกหมู
ก็
ไม่โป่งแห้งอ่ะมันเป็นอ่างเก็บน้ำเฉยๆโป่งแห้งน่ะมันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเราไปมันก็จะมีแบบเป็นอ่างใหญ่ๆแล้วก็มี
มันก็ทางผ่านอยู่แล้วก็ขึ้นทั้งสองอันนะ
ทำอ่างให้เราขับรถไปแค่นั้นเอง
อืม
ก็มีอะไร
ถ้าโป่งแห้งที่ผมขึ้นน่ะมันจะไปสุดที่ตชดบนเขา
ใช่
แล้วเขาก็จะไม่ให้ไปเหมือนกัน ข้างบนบนนั้นเขาก็ไม่ให้เข้าด้วยจริงๆมันเป็นลานจอดฮอ นั่นก็ไปแล้วแต่ถ้างั้นถ้าจะให้แบบว่าต้อนรับดีๆก็ห้วยคอกหมูเคยขึ้นแล้วใช่ไหม
อย่าง
อ่าก็ห้วยคอกหมูง่ายดูจะดูเข้าท่าหรือจะไป แก่งส้มแมวอ่ะแก่งส้มแมวเอาไว้ตอนกลับก็ได้
เป็นแมวน้ำ
เออไปห้วยคอก
น้ำตก
เล่นน้ำ
หมูกันไหม
เป็นน้ำตกเป็นน้ำตกเคยเข้ายัง
ไปก็ไปห้วยคอกหมูแล้วก็กลับทุ่งแมว
อ่ะโอเคเปลี่ยนแผนเป็นแบบนี้ดีฝ่าจะได้ไม่มีปัญหา
มันมีอะไรห้อยข้อหมูเนี่ย
ห้วยคอกหมูเป็นที่กางเต็นท์นอนบนเขา
ทางมัน ก็ทางเรื่อยๆขี่เรื่อยๆ
ทำดีแล้วล่ะแต่คล้ายๆน้องๆเขาเอ๊ะน้องๆเขากระโจมกันนะ น้องๆแต่ว่าไม่ถึงเขากระโจม
เคยขึ้นแล้วเหรอ
มันดังนี่ดังพวกรถขึ้นไปแต่ว่าไม่แน่ใจว่าข้างบนมีอะไรกินเปล่า ข้างบนก็ ไปถ่ายรูปสวยๆได้แล้วมองเห็นฝั่งพม่า
อยู่สูง
วิวประมาณ
เขาก็โจม
อ่าผาเดียวดายอ่ะ เออ
อันนี้เราอยู่ไหนวะ
โอ้โห
เขาใหญ่ อ๋อ
ตอนนี้ก็เดียวดายแย่แล้วเนี่ย
อีกไกลไหมจากนี้ไป
ไม่ไกลหรอก
ไกลแล้วขึ้นแล้วเหรอ
ใช่แล้วมันก็ขึ้นไป
เดี๋ยวห้วยคอกหมูผมอยู่หลังนะผมจะรอถ่ายพวกคุณ
เนื้อให้นุ่นหนำ
ไอตัวเล็กนำดีกว่า
ตอนเล็กเป็นพระเอกวันนี้นนท์เป็นพระเอก
เปลี่ยนแผนอีกแล้วฮะ เดี๋ยวนี้แม่งปิดหมดเลยว่ะ
ไม่เป็นไรครับผมกดก็คือกดนะฮะถ้าเขาไม่ให้เราไปเราก็เราไปฝืนดึงดันไปผมว่าก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะโอเคครับก็เราเปลี่ยนแผนนะฮะเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะฮะที่ แก่งส้มแมวนะครับแล้วก็ขึ้นห้วยคอกหมูนะฮะเดี๋ยวคลิปผมคงตัดให้เพื่อนๆได้ชมถึงบรรยากาศความสนุกบนทาง ของห้วยคอกหมูนะอันนี้เป็นสถานที่เปิดนะครับขึ้นไปเที่ยวท่องเที่ยวได้อย่างถูกต้องนะไม่มีปัญหาแน่นอนโอเคพบกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยคอกหมูนะครับทางขึ้น อีกหนึ่งครั้ง <laughs> ที่มาอีกแล้วครับท่าน ปั่นดินขึ้นไปนี่สิ รถพี่จะไปได้ปะก็ไม่รู้อะ
ยางเล็กด้วย
เออค่อยๆไปกันมา นี่แหละอยู่ช่วยพี่นี่แหละดีแล้ว ไปเลยน้องๆไปเลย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  ไปเลยไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้ไปไปเลย โอ้ย ครับ โอ้โห รอดรอดรอดอันนี้รอดแล้วเว้ย
วันนี้รถกระบะไม่ไหวครับผมถอยลงมาด้วยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวคลิปนี้นี่ยาวๆไปเลยนะครับบรรยากาศขึ้นเขา
รอดมานะครับสำหรับเนิน
ห้วยคอกหมูนะครับผม
อันแรก โอ้โหทำต้นนะครับ ไปเลย สบายไม่มีอะไรแล้วอ่ะไปเลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวฉี่แป๊บนึงไปเลย โอ้โห น้องจะอยู่มาแบบ จะช่วยพวกมึงเลย เป็นห่วงมึงแทนจะถึงแล้วจะถึงแล้วได้วิว จะพับเลยนะ เนี่ย โอ้ย นี่แหละตรงนี้แหละ จุดแวะชม นิดนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้โห ได้ภาพแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง ผมเซตให้มุมนี้สวยแน่นอน
นะครับ
เดี๋ยวเราผ่านตรงนี้ไปปุ๊บในข้างหน้าก็ถึงแล้ว
ระยะทางก็อีกไม่ไกลแล้วมั้งพี่
เนี่ยตรงนี้เองเนี่ย
นะ
ผ่านปฏิบัติไกลตรงนี้
ปฏิบัติการ
เนินอยู่ข้างในนี้หลังเขานี่
เขาก็จมอยู่ด้านไหนพี่
เขาโจมอยู่ฝั่งนู้น
แล้วเราก็ไปนี่ใช่ไหม
นิดเดียวจะถึงแล้วมั้ง
นี่
โหตรงนี้นี่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเยี่ยมนะครับ โอ้โหถ้ายางไม่สุดได้นี่จบเลยครับเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเบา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 
ตรงนี้จะบอกว่าชันนะครับ แล้วก็ เป็นเลนหมดแล้วนะตอนนี้รถที่จะวิ่งขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะล้อหลังนี่ปั่นโคลนกันเละนะครับ
ดันให้เดี๋ยวดันให้ ได้ป่ะโอเค
เดี๋ยวจะมีรถยนต์สวนลงมาอีกหนึ่งคันนะฮะ ข้างล่างนั้นคุณนาไรเดอร์ครับผม
ลายเลยเด้อ
ผมก็เลยต้องมาเดินบอกลายนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ลายนี้ดีกว่า
นี่ดูฝีมือครับดูฝีมือสักก่อนนะครับผม
มาครับ
โอ้โห
ไม่มีอะไรแล้ว
จริงๆเหลืออีกนิดเดียวเองครับผมแต่เส้นทางกลับมาโหดซะงั้นเนื่องจาก
หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วเขาเสร็จแล้ว
ฝนมันตก
ข้างไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
มีทรงมีซุงว่ะบิวบิวบรรยากาศ เหนื่อยเลย
ไม่มีอะไรแล้วมึงเชื่อสิมึงเชื่อที่ช่างไวเกอร์สิ
มีแค่นั้นนะพี่มีแค่หัวโค้งแล้วนะหมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วนิดเดียวนิดเดียว ไปต่อหมดแล้ว ขาลงขาลงขาลง ไอ้น้องขี่โคตรเฟี้ยวเลย ยางกระตีดหนึ่ง
รถเล็กมันได้เปรียบเนาะ
มันวุดวุดวุด กูเล่นซะเหนื่อย
นี่คือมันขึ้นมาดูทาง
โอเค
วิ่งลงมาเลย วิ่งลงมา แน่นอนอ่ะ
ไม่ทิ้งเพื่อนนะ
น้องเขา
โอเค แป๊บนึงคนแก่เติมพลังก่อน
อ้าวรถไม่อยู่ข้างบนเหรอ
เอาไปก่อนเลย
ไม่ลงมา
ขึ้นทีละคันไป อ่ะ ต่อพี่ โอ้ย โอ้โหชีวิต โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ไป ดูเฮียข้างหลังดูเฮีย ดีมากครับผม <laughs> ฮะ เขาถ่ายคืออะไรวะ กลิ่นไหมอ่ะขึ้นมาเลย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห มาแล้วในของตัวจริงตัวจริง
ได้ไหม
ไงพี่ ได้ครับ
เอาข้างบนเป็นไงพี่ดีดีแล้ว
หมดแล้วถึงแล้ว
โอ้ยหยดแจ๋วเลย
ไป พี่ก็มีมาอย่างเงี้ย โอ้ ER เลย โอ้ ER เลย ER นี่ทั้ง โอ้แม่เจ้า โอเคเดี๋ยวเราลงก่อนเราลงก่อน อุ้ย เดี๋ยวช่วยไหมครับเดี๋ยวเขาจอดให้ โอ้
ขอบคุณครับ
เอาไปเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเหลือไอ้ตรงซุงอีกหน่อย
ลงล่องเลยพี่ลงล่องเลยครับ
มาแล้วครับ F800 มาแล้ว เนียนเนียนนี่เนียนนี่เนียน เฮ้ยเดี๋ยว ครับ
ไปเลย
ไปแล้วครับ โอ้โหเราทำเหมือนเราเก่งว่ะ
นี่มันอย่างนี้นี่
เอ้ยแม่งเหมือนเราเก่งว่ะแต่ตอนเราลงใครจะช่วยมันลงไปหมดแล้วอ่ะ เข้าไปพี่ สนุกเลย <laughs> วันนี้มันเลย
ค่อยพี่ค่อยครับ
ลองซ้ายก่อนพี่ซ้ายดีกว่าพี่ซ้ายดีกว่า
เข้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ไหลเข้ามาก่อนครับเนี่ยนะ
ค่อยๆไหลพี่
โอ้คันใหญ่ด้วย
ได้พี่ค่อยๆมาค่อยๆมาครับ
โอ้ดูคลิปนี้นะครับ
เข้าเป็นไม่ได้
อ่ะอุ้ย
เข้ายังไม่ได้
ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายไว้แล้วค่อยๆเลี้ยวซ้ายไว้
ลงร่องได้ไปเลยครับ
ค่อยเลี้ยวซ้ายไว้ มาแล้ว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  โอ้โหเยี่ยมเลย
ไว้หลังไว้
อันนี้ถ้า CBR 500ใช่ไหม เยี่ยม ฝีมือ
ตัวเองลงนะ
เรียบร้อย
ฝีมือมากนะเอารถอย่างนี้มาแบบเนี้ย ฝีมือมากนะ แล้วพี่รีบกลับกันแล้วพวกผมลงไงครับ <laughs> เบรกไม่อยู่แล้วนะ
ไปเลยพี่ไปเลย
เบาๆนะครับไปขับสี่อยู่แล้ว
โอ้แรงเลย
โหมันต้องอย่างนี้ เที่ยวกับนายไรเดอร์ครับผมมันสุดยอดจริงครับสายลุยตัวจริงนายไรเดอร์ครับผม
นายไรเดอร์ นายไรเดอร์ปะทะ ซันทีเชอร์ไบเกอร์
ครับผมไปครับผมนี่
ต่อนะของเราไม่มีใครช่วยนะพี่ ต้องช่วยตัวเองนะ
เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายคลิปเราจะเหมือนเราเท่มากนะที่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยน้องเล่นซ้ายครับผมเข้าเดี๋ยวตอนเราลงเนี่ย
เป็นไง
มันจะแถนะ <laughs> ไอ้ชุดลูกแถนะ
แต่ไม่มีใครช่วยนะ เดี๋ยวมาดูตอนลงนะ เก็บแบตไว้ก่อน ออกที่ต่อไปครับ
รีบไปก่อนไปเคลียร์ข้างบนให้รอดก่อนปะวันนี้น่าจะมีของกินข้างบน
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปสุดท้ายนะในการท่องเที่ยวบนยอดของเขาห้วยคอกหมูกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าหนีไปไหนนะครับผมแล้วพบกันนะครับที่เชอร์เบเกอร์ครับผม
โอเค
มันมาเองครับ
ความงามของ ห้วยคอกหมูนะครับรอบๆไป
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็นแล้ว
หนาวมากเลยหนาวมากที่ห้วยคอกหมูนะจ๊ะ
มาจาก